เอาหนูจับหนูจับหนูจับดิเอามือจับดิเอามือจับเอามือจับ โหเขาจับมาจากไหนเนี่ยฮะ
ตามหมู่บ้านเขาเนี่ย
เหรอ
มันจะหายากอะไรเงี้ย
เหรอกินได้อะ
ได้
ไปเดินไปให้ดูวุ่นวายหน่อย ไม่งั้นไม่มีคนดูก็ต้องแบบอย่างนี้นะ ก็แปลว่าของคุณหนูถูกเลยใช่ไหมเนี่ย
ทำตรงไหนหมดห้าแสนคะ
เขาก็จะได้
บ้านหลังเล็กมีหลังนึง
เหรอเก็บไม้หมดเลยใช่ปะ
บ้านนอกดาวน์เปล่า
ไม่นกดาวแต่เป็นที่ดิน
บ้านหลังเล็กกันเหรอ
เออ
คือมันไม่ได้หมดห้าแสนนะหนูมันมันอย่างอื่นอีกมีรั้วมีอะไรต่ออะไรไง
นั่นแหละพร้อมเลยอะ สูง
แล้วก็นี่ห้าแสนเนี่ยหลังคาเราจริงราคาแค่หมื่นบาทใส่ไปสี่หมื่น ชอบเบื้องว่าวมันแพง
โอ้โห
คือใช้อะไรอย่างเงี้ย
นึกออกไหมนะ
ทีแรกทำบอกอะไรนะ
แล้วก็กุในมั่งกุนอกมั่ง
ใส่ไม่ถึงนะใส่
แล้วติ๊บอะไรแล้วก็เส สี่ตัว
เซของพวกหนูซื้อใหม่
อืม
แพงอ่ะ
สีทองมันหนานะของพี่หนา
หนา
เอาแล้วเห็นบ้านหลังในได้ไง
ของหนูแปด
ไม่คุยน้องก็ฟังเขาบอกว่าหมดเป็นล้านหนวด
นู่นบ้านของหนูนู่น
เขาบอกหลังเริ่มรับเป็นล้านน่ะ
ไม่มานานเลยสิไม่เห็นบ้านพวกหนูเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่ไง
หน้า
อ๋อ
เรื่องจริงเรามองไม่เห็นอยู่ใต้ดินเนี่ย
แล้วกะแค่ห้าแสนหกแสนเองเพราะเป็นไม้ไม้หมด
แล้วนี่ก็ ชั้นสองเป็นตึกหนา
ทอดเอโกปลาทอดเขาเรียกปิ้งคูณสี่ร้อย เวลาเราทอดเวลาเราทอดออกมามันจะอ้าขาออก